สวัสดีครับ ก็เป็นคลิปแรกนะครับ หลังปีใหม่นะครับผม ต้อนรับปีใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นสายม่วงลาวนะครับ อันนี้ ผมเห็นดอกตุ่มๆตั้งแต่ตอนที่กลับ ต่างจังหวัดแล้วนะครับ ตั้งแต่ ช่วงปีเก่านะครับผม ดอกเขาจะตุ่มๆอย่างนี้นะครับ อันนี้มากลับมานะครับผม เห็นดอกเขานะครับ ดอกเขาสวยนะครับผม เป็นสีม่วงขาวนะครับ เดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูชัดๆนะครับผม ตอนนี้ลมแรงนะครับผม หลังปีใหม่ลมแรง อันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับผม ตอนนี้ก็กลับมาเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ ใครที่กลับมาจาก ต่างจังหวัดนะครับผม ก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ ช่วงนี้รถก็ ไม่ค่อยติดนะครับผม เดินทางมาจาก จังหวัดนครราชสีมานะครับผม ผมก็ขับมาเรื่อยๆนะครับ ออกจากบ้าน ช่วงประมาณ 11 โมงนะครับผม ก็มาถึงนี่ 15 นาฬิกานะครับผม บ่าย 3นะครับ ก็ขับมาเรื่อยๆนะครับ แวะ ดื่มน้ำ ดื่มกาแฟนะครับ ตลอดทางนะครับผม อันนี้ก็เป็นสายม่วงลาวนะครับ ตัวนี้ โอ้เล็บผมดำเลยครับ ต้องขออภัยนะครับผม ก็กลับไปต่างจังหวัดไปทำ สวนมานะครับ ก็ยังไม่ได้มีเวลาตัดนะครับผม อันนี้ก็เป็นดอกของเขานะครับ ลักษณะของดอกของเขานะกลีบดอกก็มีอยู่5กลีบนะครับ กลีบดอกตรง กลางครับ จะเป็นกลีบเล็ก ส่วนด้านข้างนะครับ กลีบใหญ่นะครับผม แล้วก็ด้านล่าง จะเป็นกลีบเล็กนะครับ กลีบเล็ก3กลีบนะครับผม กลีบใหญ่2กลีบ ตัวนี้มีกลีบอยู่5กลีบนะครับ ส่วนปากดอกของเขาเนี่ยก็ ด้านในก็จะเป็นสีชมพูเข้มนะครับผม พูเข้ม ถัดมาก็จะเป็นสีขาวนะครับผม แล้วปลายปากเขาจะเป็นสีชมพูนะครับ ชมพูอ่อน ด้านในนี่จะเป็นลวดลายนะครับ ส่วนจมูกของเขานะครับผม เดี๋ยวผมขอเปิดดูสักหน่อยนะครับ ว่าเป็นสีขาวหรือสีชมพู อยู่ลึกนะครับผมจะ เห็นแล้วครับ จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมี ลำนี้ก็จะมีอยู่5ดอกนะครับผม5ช่อดอก ตัวนี้เนื่องจากเป็นไม้ที่เพิ่งปลูกนะครับผมความสมบูรณ์ยังไม่เต็มที่ ก็จะเห็นช่อดอกของเขาก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ เห็นความสวยงามเขานะครับ ส่วนลำนี้ก็จะมีมาอีก3ดอกนะครับผม3ช่อดอก เห็นไหมครับ ภาพจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผม ลางๆเนื่องจากลมเขาพัดด้วยนะครับผม ตัวนี้ผมลืมบอกอีกนะครับผมว่า ตัวนี้มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ กลิ่นหอมเนี่ยจะคล้ายกับเอื้องสายโอโน่นะครับผม นะครับ ตอนนี้ลมก็พัดแรงนะครับ ความใหญ่ของช่อดอกของเขาเนี่ยก็ จะ ใกล้เคียงกับพวกเหลืองจันทร์นะครับผม เหลืองจันทร์บ้านเรานะครับเหลืองจันทร์ที่อยู่ จังหวัด ระยองจันทร์นะครับ ตราด ความใหญ่ของดอกเขานะครับ ใกล้เคียงกันกับพวกเหลืองจันทร์นะครับผมจะเล็กกว่าตัวโอโน่หน่อยนะครับ ก็ อันนี้ มณีไตรรงค์นะครับผม ที่ผมถ่ายให้ดูตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ดอกของเขาก็ยังบานอยู่นะครับผมยังสดอยู่นะครับ ยังไม่เหี่ยวเฉา ตัวนี้ ดอกถือว่าทนมากนะครับกลับไปบ้านประมาณ7วันกลับมาก็ ครับ ยังสดอยู่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นไม้เท้าฤาษีไม้เท้าฤาษีก็ยังสดอยู่นะครับผม ก้านดอกยังแข็งอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้กำลังติดดอกนะครับผม ดอกกำลังตุมนะครับ ตัวนี้ไม่ทราบว่าสายอะไรนะครับผมต้องรอให้ดอกเข้าบานก่อนนะครับเนื่องจากไม้ที่ผมเอามาเนี่ย มันมีหลายตัวนะครับที่สั่งมาแล้วมันปนกันมานะครับ เป็นเอื้องสายนะครับผม รอดอกเข้าบานก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะศึกษาให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเขาเป็นของสายพันธุ์อะไรนะครับเอื้องสายอะไร ส่วนตัวนี้ บานทนมากนะครับน่าเลี้ยงตัวนี้ ใครที่ยังไม่มีสะสมก็หาไปสะสมได้นะครับผม หาไปเลี้ยงได้ ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ครับ